สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่สะหวันเขตนะครับ กลางเมืองเขา แต่ก่อนตรงนี้เป็น Night Market เป็นตลาดเก่า พิกัดที่เราจะมาคือตรงนี้ครับ เห็นไหม คือโบสถ์คริสต์นะครับ ทีนี้เราออกไปนี่คือแยกนะ อีกแยกหนึ่งก็คือถนนเลียบโขง ตรงมุมนี้ก็คือตลาดลาวเจริญนะครับ เนี่ยมีคาเฟ่ตลอด อันนี้ก็คือบะหมี่แปะโยเปิดเช้ากับเปิดเย็นนะ เนี่ยให้ดูครับเนี่ย คนมาถ่ายรูปตลอดเลย นี่คนลาว คนไทยด้วยนะ นี่ตรงนี้เป็นลานกิจกรรมตลาดตอนคืนของเขานะครับ ตรงนี้เป็นแบบบ้านบ้านเรือนบ้านเมืองแบบโบราณเนาะ อ่า เนี่ยโบสถ์ แต่ตอนนี้มาเดือนเมษา สิ้นเดือนร้อนมากเห็นไหมครับ เนี่ยและอันนี้ก็คือลองพิซซ่านะ อยู่ตอกนี้ เอาง่ายๆว่าตั้งที่โบสถ์คริสต์หน้าโบสถ์คริสต์คุณเดินมามีที่เที่ยวหมดทุกอย่าง ที่คุณอยากเที่ยวนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย โบสถ์คริสต์นะครับ ตอนนี้เป็นโป๊ปฟรานซิสด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้ดูครับ ศิลปะ ภายในของโบสถ์นะครับ นี่ครับ กระจกประดับสีนะครับ นี่ครับโบสถ์ แพนดูนะครับ เดินตรงจากหน้าโบสถ์ไปเลยตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ริมน้ำโขงครับ ประมาณห้าร้อยเมตรเองนะครับ และนี่ก็มีอาคารอีกหลังหนึ่งน่าน่าดูเหมือนกัน เนี่ย เดินตรงไปเนี่ยก็น้ำโขง นะครับ ร้านบะหมี่แปะโยก็อยู่เส้นนี้ ร้าน